โอ้
ล้างน้ำอุ่นเลยนี่นะ
เห็ดถอบยังบ่หมดบ่วายเด้ออีแม่เอาเห็ดไข่ห่านมาแล้วกะ
แกงแกงแกง
โอ้ ยแกงเห็ดไข่ห่านแล้ว เห็ดไข่ห่านนะครับหรือว่าเห็ดระโงกนะครับ อันนี้เป็นไข่ขาวนะ มีตึงจีตึงใบไปการไม่โจ้นะครับป้าเปิ้ลมาขายนะ กิโลสองร้อย นี่เห็ดเมืองป้าวนะเดี๋ยว ใจวันจะแกงใส่ใบอีคิม ใส่ใบ ก้อมกอกขาว อีตู้นะครับ ภาษาอีสานห้องผักอีตู้ ภาษาไทยใหญ่ห้องผักอีคิม คนเมืองห้องก้อมกอกขาว เฮ้ยวันต่ำน้ำพริกกันเลย พริกมีอย่างห้องนี่แม่
พริกหอม ปี ยังไม่ได้ใส่จ้ะกะปิ
พริก หอมขาว กระเทียมนะครับหอมแดงกะปิ ง่ายๆนะนะพี่ยายอวนนะ
สหอม หอมใส่สักอย่าง สักอย่าง
ใส่หม้อแล้วครับ น้ำเดือดจะร้อนจะร้อน นี่ก็คือ ก้อมก้อขาวนะครับ หรือว่าใบแมงลัก หรือว่าผักอีคิม ภาษาไทยใหญ่ ผักอีตู่ภาษาอีสานครับ เอาแกงใส่เห็ดเปิงเนี่ยมันหอม นี่นะครับหน้าตาของแกงเห็ดไข่ห่านของเรานะครับป้อ กับข้าวอุ่นๆสดน้ำเหี่ยป้อสุดยอดหอม ข้าวก้อขาวหอมใบแมงลักนะครับเหมาะวัดตะ เอาแล้วครับยายวันกี่ข้าวแล้วเนอะ แกงเห็ดไข่ห่านฝีมือตัวเก่า ไปห้องครับแม่ครัว
เหมาะเหมาะ
หวานเนาะ
หวานเลย
คลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูมาชมมาติดตามนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องหนุ่มป่าไผ่ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
อร่อยอร่อย